การแข่งขันของศึกแรลลี่ดาการ์ 2017 ครับ คนที่คว้าแชมป์สเตจ 3 ในประเภทรถยนต์ไปได้ก็คือสเตฟาน ปีเตอร์อองเซลครับ การแข่งขันเมื่อคืนนี้ครับกับแรลลี่สุดโหดครับดาการ์ แรลลี่ 2017 ครั้งที่ 39 ใน stage ที่ 3 ออกสตาร์ทจากซานมิเกลเดอกูตุมันในประเทศอาร์เจนตินาไปยังซานซาวาดอร์เดอจูจุยระยะทางรวม 780 กิโลเมตร เป็นเส้นทางจับเวลา 364 กิโลเมตรครับแชมป์เซตนี้ประเภทรถยนต์นั้นตกเป็นของสเตฟาน ปีเตอร์องเซลจากทีมเปอร์โยครับทำเวลา 4 ชั่วโมง 18 นาที 17 วินาที ตามนำหน้านะครับอันดับ 2 ก็เป็นของคาร์ลอส ซานจากทีมเปอร์โยเช่นเดียวกัน ตามหลังผู้นำอยู่ 1 นาที 54 วินาทีครับแต่ว่าเวลารวมนั้นก็ยังเป็นของทีมเปอร์โยเหมือนกันครับเป็นของเซบาสเตียนโลฟอยู่อันดับ 1 เวลารวม 6 ชั่วโมง 54 นาที 56 วินาที ตามมาด้วยคาร์ลอส ซานเพื่อร่วมทีมนะครับอยู่ที่ 42 วินาทีถือว่าค่อนข้างสูสีทีเดียวครับส่วนประเภทมอเตอร์ไซค์ครับแชมป์เซตนี้ตกเป็นของโจนบอริดาบอสจากฮอนด้าทำเวลา 4 ชั่วโมง 23 นาที 41 วินาที อันดับ 2 เป็นของแซมซันเดอร์แลนด์จากทีม KTM ตามหลังเวลา 12 นาที 29 วินาทีครับตอนนี้เวลารวมอันดับ 1 เป็นของโจนบอริดาบอสครับเวลารวม 7 ชั่วโมง 35 นาที 30 วินาที ตามมาด้วยแซมซันเดอร์แลนด์จากทีม KTM ที่ตามหลังอยู่ 10 นาที 20 วินาทีครับคืนนี้จะเป็นการแข่งขันใน stage ที่ 4 ยังอยู่บนเส้นทางจากซาวซาวาดอร์เดอจูจุยครับแต่ว่าจะข้ามไปยังประเทศโบลิเวียกับเส้นชัยที่ทูปิซ่าระยะทางรวม 521 กิโลเมตรและจับเวลากันที่ 416 กิโลเมตรครับ ก็เป็นไฮไลท์การแข่งขันนำมาฝากคุณผู้ชมทุกวันนะครับสามารถติดตามกันได้กับไฮไลท์ของการแข่งขันดาการ์ แรลลี่ 2017 ครับเป็นการแข่งขันที่บอกได้ว่าหาได้โหดมากขึ้นทุกปีเพราะว่าเส้นทางนั้นรวมๆ 9,000 กิโลเมตรผ่านทั้งอาร์เจนตินาโบลิเวียแล้วก็รวมทั้งทางด้านประเทศปารากวัยด้วยนะครับเป็นการแข่งขันตลอดระยะทาง 9,000 กิโลเมตรอย่างที่เรียนกันไประยะทางเวลารวมนั้น 2 สัปดาห์เต็มๆครับก็ถือว่ารวมนักแข่งสุดยอดของโลกมาไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์รถควอดแล้วก็รถบรรทุกกันด้วยนะครับเป็นการแข่งขันอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ก็ติดตามกันได้ทุกวันนะครับในช่วงเวลา 5:30 ถึง 6 โมงเย็นหลังจบรายการข่าวพิกัดทั่วไทยครับ